อีกบ่กี่ขันก็สิฮอดครับพี่น้อง ภูสิงห์เบื้องข้างล่าง ขึ้นไปอีกใครแน่ก็เก่า ใกล้แล้วครับ อืม โอ้ยเด่นสุด อืม ยางให้แน่หรอครับพี่น้อง ยางให้แน่แล้ว ไปไป ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว มีเน็ตอยู่เนาะ อู้ทั่ว ไม่ได้เลยสิ ฮอดอยู่ครับ ว่าสามารถจะเก้าสองได้เลย ต่อ สัญญาณหายครับซูม โอ้สัญญาณหายเลยพี่น้อง อยู่สูงหักละ ถึงแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้ว หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น ยินดี ต้อนรับผู้พิชิต บันไดสวรรค์ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น มาเด้อพี่น้องเด้อ สุดก็หอน เออห้ามโมงนางก่อน โอ้เพิ่นเอารถขึ้นมาได้อยู่ดิ โอ้ ลมนึงครับ บรรยากาศ เอานั่งมึงนะ นั่งสักไงก่อน ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่ง ถึงแล้ว